กลัวขายไม่ได้ กลัวไม่ดีพอ กลัวไม่เป็นที่รัก กลัวความผิดหวัง กลัวไม่สวย กลัวว่า คนอื่นจะคิดกับเรายังไง กลัวสารพัดกลัวค่ะ แต่มีไหมคะ ที่ มีใครเป็นไหมคะ ที่กลัวความสำเร็จ มีปอเป็นคนหนึ่งที่กลัวความสำเร็จค่ะ <laughs> คือแบบว่า ตอนแรกไม่รู้เลยว่าตัวเองกลัวความสำเร็จ เพราะทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบ มีเป้าหมาย อยากประสบความสำเร็จมาก แล้วมีเป้าหมายอย่างชัดเจน แต่ไม่รู้ว่าตัวเองกลัวความสำเร็จ มีอยู่วันหนึ่งค่ะ ที่เข้าไปสัมมนาหนึ่ง และเขาบอกให้เขียนความสำเร็จ เขาบอกให้แบบลิสต์ความสำเร็จมาเลยว่า ตั้งแต่คุณจำความได้อะคุณแบบ ทำอะไรสำเร็จมาแล้วบ้าง ในหัวมันมีนะเว้ย ความสำเร็จเยอะแยะมากมาย แต่เขียนไม่ออกและไม่กล้าเขียนค่ะ แล้วก็ยกมือขึ้นบอกกับโค้ชว่า พี่ไม่กล้าเขียนความสำเร็จ แล้ววันนั้นแหละ มันเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เราอะรู้ว่าเฮ้ยเรากลัวความสำเร็จ แต่หลังจากวันนั้นมันก็ยังไม่ได้ปลดล็อกตัวเองสักที โอเค รู้ว่าตัวเองอะเกิดอาการเกิดความกลัวความสำเร็จแล้ว แต่มันทำยังไงอะมันก็ยังแบบยังหาจุดไม่เจอ คำว่ากลัวความสำเร็จของมีปอ มันเชื่อมโยง ไป ถึงคำว่า ไม่ดีพอ กลัวไม่ดีพอ 2 เชื่อมโยงไปถึงกลัวไม่เป็นที่รัก 3 เชื่อมโยงไปถึง ไล่ล่า หาความ perfect การไล่ล่าหาความ perfect คำว่า กลัวความสำเร็จ มันส่งผลให้มีปอมีพฤติกรรม ไล่ล่าหาความสำเร็จ มีปอเป็นคนที่มีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมาย มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย และก็ลงมือทำ พอลงมือทำสำเร็จไปในระดับหนึ่งแล้ว และก็หยุด เพราะว่า กลัวความสำเร็จนั่นเอง อย่างเช่น อันนี้คือแบบมันทำให้มีปอแบบ เห็นเป็นเด่นชัดเลยว่า เคย ไปฟังไลฟ์สด ของครูท่านหนึ่งที่เรารักและเคารพมาก คือครูถามเลยว่าอ่ะพวกเรา ใครกลัวอะไรบ้าง พิมพ์ขึ้นมาเลย เดี๋ยวครูอ่ะจะปลดล็อกให้ แต่ตัวเราเนี่ย ตอบไปว่า ไม่ได้กลัวอะไรอ่ะ กลัวอย่างเดียว กลัว ว่าจะขายดีมาก และไม่มีของขาย นั่นแหละเป็นจุด ก่อกำเนิด ของการที่ มองเห็นตัวเองแล้วว่า ไอ้คำว่ากลัวความสำเร็จเนี่ย มันคือ แบบ ทำไปได้ จุดจุดหนึ่งแล้วอะแต่กลับไม่ทำต่อเพราะว่ากลัวว่าจะขายดีมากแล้วกลัวว่าของไม่พอขายกลัวทำไม่ทันพอกลัวทำไม่ทันเราก็กลัวว่าลูกค้าจะมาดราม่าใส่เรากลัวว่าลูกค้าจะมาพูดว่า มันรับเงินไปแล้วแต่ของส่งช้านู่นนี่นั่น เลยไม่ทำซะงั้น เลยไม่ทำซะงั้น ทีนี้ ใคร กลัวแบบนี้บ้างคะใครกลัวความสำเร็จแบบมีปอบ้างคะแต่วันนี้มีปอสามารถปลดล็อกความกลัวนั้นออกไปแล้ว มีปอสามารถปลดล็อกความกลัวนั้นออกไปได้แล้วและก็ คือแบบ มันมีขบวนการหลายอย่างที่มีปอทำกับตัวเองคือทำทุกอย่างที่ไปเรียนรู้มาทั้งจากคอร์สเสียเงินนะคะทั้งจากคอร์สฟรีทั้งจากเรียนฟรีหน้าเพจคือลงมือทำและก็สามารถที่จะปลดล็อก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเอง แล้ววันนี้ก็พร้อมที่จะออกมาเป็นแสงสว่างพร้อมที่จะออกมาแบ่งปันพร้อมที่จะมาบอกว่าเฮ้ยเราจะต้องช่วยตัวเองยังไงเราต้องปลดล็อกตัวเองแบบไหนเราจะอันไหนที่เราไม่สามารถที่จะทำได้แต่คุณก็อาจจะสามารถที่จะทำได้เพราะว่าความสำเร็จของคนอื่น จะมาตัดสินความสำเร็จของเราไม่ได้นะคะคำนี้ต้องจำไว้เลยนะคะคำนี้จำไว้เลยว่าอย่าเอาความสำเร็จของคนอื่นมาตัดสินความสำเร็จของเราหรืออย่าเอาความล้มเหลวของคนอื่นมาทำให้เราล้มเหลวไปกับเขานะคะไม่มีใครทำให้เราประสบความสำเร็จได้นอกจากตัวเราเองค่ะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะที่เพจมีปอ Gratitude to Success และก็ YouTube นะคะ YouTube ก็จะมีในเรื่องของ มีปอจะมี affirmation นะคะมีบทสะกดจิตตัวเองมีบทมีคำพูดที่จะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนชีวิตได้เพราะมีปอทำมาแบบนั้น มาโดยตลอด ทุกคนนะคะอาจจะ เคยแต่นึกไม่ถึงแต่มีปอเนี่ยพูดกับตัวเองมาตั้งแต่จำความได้แล้วนะคะพูดกับตัวเองมาตั้งแต่จำความได้แล้วก็ ชีวิตที่เปลี่ยนไปเพราะการพูดกับตัวเองแล้วก็ฝึกฝนตัวเองนะคะฟังเสียง affirmation มาโดยตลอดก็ฝากทุกคนนะคะติดตามที่ช่อง YouTube Gratitude to Success และที่เพจมีปอ Gratitude to Success ค่ะ ค่ะ